เรื่องการทำงานที่หดหู่ที่สุดไม่อยากจะกลับไปทำงานแบบนี้อีกแล้วอ่ะเฮ้ยนี่ถ้าเป็นพ่อแม่คุณเนี่ยจะบอกให้หมอรีบตรวจแบบนี้ไหมอ่ะทำไมคนเราถึงไม่มีสิทธิ์ได้รับการรักษาที่ครบถ้วนอ่ะแล้วเราจะวินิจฉัยคนไข้เมื่อไหร่อ่ะชาติหน้าไหมหมอรู้สึกแย่มาก อยากมาเล่าเรื่องการทำงานที่หดหู่ที่สุดในช่วงหลายเดือนมานี้เลย คือบอกเลยว่าไม่อยากจะกลับไปทำงานแบบนี้อีกแล้วอ่ะ จริงๆหมอก็เคยเห็นคลิปเนาะออกมาบ่นว่าไอ้ โอ พี ดี ประกันสังคมอ่ะ หมอดูไม่ใส่ใจ หมอดูแบบตรวจไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หมอก็เคยเห็นคลิปบ่นมาบ้างเหมือนกัน หมอก็เลยลองไปรับงานนะคะ โอ พี ดี ประกันสังคมเนาะ โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ไม่บอกว่าที่ไหนละกัน เราก็ไปตรวจของเราปกติเลยนะคะ ใครที่โรคดูมีปัญหาดูมีประเด็นก็จะตรวจนานหน่อยให้เวลากับเขาเยอะหน่อย เราก็ตรวจไปชั่วโมงแรกก็ได้ไม่กี่คน สามสี่ คน คราวนี้พอคนไข้ออกไปผู้ช่วยก็มาบอกเราว่าเนี่ยหมอตรวจได้น้อยไปนะคะ ชั่วโมงนึงเนี่ยควรจะได้เกินหกคนนะคะ เราก็คิดในใจขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยนี่ถ้าเป็นพ่อแม่คุณเนี่ยจะบอกให้หมอรีบตรวจแบบนี้ไหมอ่ะ โอเคก็อ่ะสงสัยคนไข้เยอะอ้าวไม่เป็นไร คราวนี้พอเราตรวจตรวจไปบางทีเราก็ส่งตรวจเลือดใช่ไหมคะ บางอย่างเนี่ยมันก็จำเป็นมากๆเลยก็คือต้องตรวจอะ ถ้าไม่ตรวจนี่คือผิดมาตรฐานอย่างแรงอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้เขาก็เข้ามากระซิบบอกอีกว่าเนี่ยหมอส่งตรวจเยอะเกิน มันเกินค่าใช้จ่ายต่อครั้งของคนไข้ แล้วก็เขียนราคากำกับมาทุกตัวเลยนะคะ ว่ากี่ตัวกี่ตัวกี่บาท ให้หมอรวมส่งไม่ให้เกินอะเราก็ต้องตัดออก คนไข้ก็นั่งอยู่ด้วย เราก็ต้องบอกว่างั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาตรวจตัวนี้กันนะคะ ถ้าครั้งนี้มันเกินแล้วหรือว่ายังไง คือเรารู้สึกแย่กับคนไข้มากๆเลยอะทำไมคนเราถึงไม่มีสิทธิ์ได้รับการรักษาที่ครบถ้วนอะขนาดโรงพยาบาลรัฐที่หมอเคยอยู่มานะ หมอก็ส่งได้ตามที่แบบต้องการจะส่งอะค่ะ เท่าที่แบบจำเป็นกับคนไข้เลย แต่พอเป็นไอสิทธิ์เนี้ย คือต้องแบ่งตรวจอะครั้งนี้ตรวจอย่างนึง ครั้งหน้าตรวจอย่างนึง แล้วเราจะวินิจฉัยคนไข้เมื่อไหร่อะชาติหน้าไหมคราวนี้พอตรวจไปเราก็ตรวจเร็วขึ้น เคสก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะคะ ก็ตรวจหมด เวลายังเหลือ ผู้ช่วยก็บ่นว่า โอ๊ย ไม่มีเคสเลย ไม่มีเคสส่งให้หมอเลย อ้าว แล้วมันก็ยังเหลือเวลาที่หมอได้นั่งว่างนี่ แล้วเราแบ่งเวลาให้คนไข้ไม่ได้หรอ เราตรวจนานกว่านี้ไม่ได้หรอ ไม่สงสารคนไข้หรอ คือแบบหรือว่าอยู่ตรงนี้นานเกินจนไม่มีชีวิตจิตใจความเป็นมนุษย์แล้วหรอ ก็ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นแบบนี้เหมือนกันไหม แต่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่คนไข้ที่รู้สึกแย่ หมอรู้สึกแย่มาก แบบ เดี๋ยวไปหางานอย่างอื่นทำก็ได้ ไม่งั้นสูญเสียจิตวิญญาณแน่นอนเลยค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ